สวัสดีครับ อยู่นี้ช่องทำลาย channel นะฮะผมได้ยินว่าเซเนเทียปรับใหม่แต่หลายช่องบอกว่ามันเล่นไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นดูกันนะครับผม เซเนเทียนะฮะ ไม่รู้เราจะได้ป่าทันไหมเรากดนาคอสไปหนึ่งที กันไว้ก่อน เซเนเทียอยู่
ปีศาจหรือ
จะกินพี่แป้งเดี๋ยวครับ
มัน ความทรงจำ ความฝัน ที่มีแต่เลือด
ชีวิตนี้ <coughs> ผมไม่เคยเล่นเซเนเทียเลยนะครับสักครั้งเลยนะ เพื่อคนดูผมอย่าทำให้คนดูดูนะครับ ว่าเซเนเทียที่ปรับใหม่มันจะเล่นได้หรือเปล่านะครับผม จะมีเสียงไก่นิดนึงนะครับ ขออนุญาต ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับผม เพราะผม รีวิวสดๆเลยครับผมไม่อยู่ห้องอัดนะ
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
skill หนึ่งทำอะไรวะ
ศัตรูไปด้วยกัน
ครั้งหนึ่ง
ไม่ซีเทียจากได้มันก็ก่อนมันไม่เป็นแบบนี้มันต้องตีหรอ
ฉันเคยมีครอบครัว
โอ้ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วทุกคน มือใหม่นะทุกคนนะ เน็ตกู
ตอนนี้
มวยมวยมวย
เราเชื่อมสัมพันธ์แห่งเลือดกันแล้วนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่ก่อนผมไม่ มันได้นะ
อ่า
โอ้อัดกำแพงได้
เลือดของคุณ มันกำลังระอุ อะไรที่เป็นของฉัน ก็เป็นของคุณเช่นกัน
First blood!
เลือดของคุณ
An enemy has been defeated!
มันกำลังระอุ เลือดของคุณ มันกำลังระอุ
เลนกลางของเราถูกโจมตี
อะไรที่เป็นของฉัน ก็เป็นของคุณเช่นกัน
เน็ตปิงนะทุกคนนะ
อะไรที่เป็นของฉันอะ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 ไรที่เป็นของฉัน ก็เป็นของคุณเช่นกัน
ฝากดูแลป้อมด้วย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไปกันเถอะ
An ally has been defeated.
เลือดของปฏิเสธไม่ได้หรอกนะ ครั้งหนึ่ง ฉันเคยมีครอบครัว
An enemy has been defeated.
มันกำลังระอุ
เอา มีสเต็ปหน่อยนะฮะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวให้เก็บเม็ด
An ally has been defeated.
เลือดของคุณจงเป็นของฉันซะ
เลนกลางของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy.
ที่ไห น อ้าวนี้นะ ไม่ใช่
เลือดของเลือดอสูรผลิบาน
อ้าว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
หีไอแหวนไอ้สัส
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เลือดของคุณ มันกำลังระอุ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
โอ้โห
เป็นของฉัน
super creep กำลังถูกส่ง
An enemy has been
ควรมันจะชาร์จได้
ออกไป
defeated.
ทุกคน แต่ก่อนเล่นมันผมเล่นมันไม่เป็นแบบนี้นะผมเล่นเล่นสองสามตาผมก็เลิกนะ
เลือดของคุณ มันกำลังระอุ
อ่าผมเล่นไม่ค่อยเก่งอะตัวเนี้ย ส่วนมากผมจะเล่นนาคอสนาคอสคีล่ามากกว่า
ไปกันเถอะ
ถ้าเมนป่าผมจริงๆอ่ะ
อย่างมาปีศาจ
มีเธอ
ฆ่ากันเอง
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เราจะแยกเราจะแยกนั้นทุกคนนะ
อะไรที่เป็นของฉัน ก็เป็นของคุณเช่นกัน
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
ผมว่ามวยไม่น่ารอด
ปฏิเสธไม่ได้หรอกนะ
เลน Dark ของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy. Double kill.
เดี๋ยวเรามีเราชนะเพราะมีตัวขี้โกงหรือเปล่าเนี่ย
เลือดของคุณมันกำลังระอุ เลือดของคุณ
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เลือดของคุณ เลือดของคุณ
โอ้โห มาเป็นฝูงพี่น้อง
You have been defeated. An enemy has been
ใครจะไป สู้ได้
จบลงสักที
defeated. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ฝันของฉันมันยาวนานมากเลยล่ะ
Bloodbath!
skill ultimate ยังไม่พร้อม
อยากมาด้วยกันไหม
สาไปหนึ่งทีโอ้โห
อะไรที่เป็นของฉัน ก็เป็นของคุณเช่นกัน
ก็จะมีฟาวแล้วนะทุกคน
อ่ะอ่ะอ่ะ
เราเริ่มเล่นคล่องพอสมควรนะเอาบางเอาเก็บให้เพื่อนเดี๋ยวเพื่อนด่าหัวนะครับทุกคนนะ
เลือดของ มันกำลังระอุ
เห็นมาหลอดละ
เลือดของคุณมันกำลังระอุปีศาจฆ่ากันเอง
Your team has destroyed a tower.
สองตัวด้วย เข้าไปปุ๊บอันติติ
ปฏิเสธไม่ได้หรอกนะ
ออก
ป้อมเลน Dark ของ
Your tower has been destroyed.
เราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
โอ้โห
You have been defeated.
ตัวมันไก่จังวะ
An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
ฝากดูแลป้อมด้วย
ฝันของฉันมันยาวนานมากเลยล่ะ
Dragon and Slayer have evolved.
เลือดของคุณ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
มันกำลังระ เลือดของคุณอ่ะอ่ะอ่ะ
Dominating. Double kill.
ครั้งหนึ่ง ฉันเคยมีครอบครัว
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
เลือดของคุณ
Ultimate.
Nice assisting.
มาหลอดนะ ว่าเราจะไหวกับมาหลอดหรือเปล่า หรือว่า
โจมตี มาหลบ
ทีมเราจะแตก
เลือดของคุณ เลือดของคุณจงเป็นของฉันซะ
ไปแล้ว
An enemy has been defeated.
โอ้โหรัดกูเพื่อน
รวมตัว
เลือดของคุณ มันกำลังระอุ
Dark Slayer has been defeated.
ปีศาจฆ่ากันเอง
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เลือดของปฏิเสธไม่ได้หรอกนะ
An ally has been defeated. Legendary!
เลือดอสูรผลิบาน
You have defeated an enemy. Shut down!
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เลือดของคุณ มันกำลังระอุ อะไรที่เป็นอ่ะอ่ะอ่ะ
Shut down! An enemy has been defeated.
มึงเล่นโหดจังวะไอ้พวกมึงเล่นโหดจังวะ
ฉันเหลือตัวคนเดียว
ข้อดีของเซเลสเทียเราต้องขยันหนัก
ไร้บ้าน ไร้ทางสู้
An ally has been defeated.
อะไรที่เป็นของฉัน ก็เป็นของคุณเช่นกัน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เลือดของคุณ มันกำลังระอุ เลือดของคุณ มันกำลังระอุ อ่ะอ่ะอ่ะ
มันอยู่ไหนวะ เราเราก็ปาไม่
เลือดของคุณ จงเป็นของฉันซะ
An enemy has been defeated.
ดี
Nice assist.
ครั้งหนึ่ง
ถอยก่อน
ฉันเคยมีครอบครัว
เลนล่างแม่เข้า
โจมตี คิวเลน
อย่ามา
Your tower has been
ด้วยกันไหม
คิวเลนนะทุกคนดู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 คิวเลน
destroyed.
ปฏิเสธไม่ได้หรอกนะ
Enemy ultimate. You have defeated an enemy.
อะไรกูตี ธรรมดามันก็ตายไม่โอ้
เลือดของคุณ มันกำลังระอุ อะไรที่เป็นอ่ะอ่ะอ่ะ เลือดของคุณ มันกำลังระอุ
แม่งย่างปลากู กูจะเอามือให้ได้กูจะเอามือให้ได้โอ้โหมากับแบนไอ้สัสพอเลย
An enemy has been defeated.
เลือดของคุณ จงเป็นของฉันซะ
Has been defeated. Nice assisting.
ฆ่ากันเอง
Enemy onslaught. An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
เลือดอสูรผลิ
ทีมเราชนะ
โอ
บาน
ได้นะ
้ย มึงบักหรือไงเซนเทีย
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
ครั้งหนึ่ง
Your tower
โจมตี
มีครอบครัว
has been destroyed.
ผมว่าปรับแบบนี้ดีนะแต่ว่ามีข้อเสียอย่างหนึ่งหนึ่งเล่นง่ายขึ้นกว่าเดิมเซนเทียมุมมองของผมอ่ะ
Your tower has been destroyed.
ไม่ไม่ใช่ระดับเทพจะเล่นได้แล้วนะแต่ว่าเล่นได้ทุกคนเลยนะ
อะไรที่เป็นของ
เออเล่นยาก
Your team has
ก็เป็น
แต่ว่า
destroyed a
ของคุณ
ก็
tower.
เช่นกัน
เลือดไม่แรงเหมือนแต่ก่อนนะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
แม่งติด สเต็ก
Your tower has been destroyed.
โจมตี Dark Slayer
เขาโอ้เข้าใจแล้วถ้าติดสแต็กอะ
ปีศาจฆ่ากันเอง
Enemy bloodbath.
โดนดักโอ้โห
An ally has been defeated.
มุมหนึ่ง มีข้อเสียหลักๆหนึ่ง
An enemy has been defeated.
damage ไม่พอ สองเล่นง่ายขึ้น
An ally has been defeated.
เล่นผมว่าเล่นง่ายขึ้นเซเลเทียเล่นง่ายขึ้นเลย
โจมตีป้อมศัตรูเลย
มันไม่เล่นยากเหมือนจะอย่าเดิมนะปรับแบบนี้
ฝากดูแลป้อมด้วย
มีทรงดีกับมีข้อเสียนะครับ เกมช่วยช่วย buff ขึ้นหน่อยนะหนึ่งดูดเลือดสอง damage damage คริต้องแรงขึ้นกว่าเดิม ผมผมแค่ขอแค่นี้ คือเซเนเทียเก่งเลย ขอไม่เข้ากับ meta ก็ได้อะมุมมองของผมคือ ปรับแบบนี้คุณปรับมาถูกทางแล้วหนึ่งคนเล่นทั่วไปเล่นง่ายขึ้น เซเนเทียจะ
An enemy has been
จับจับ ใน rank มากขึ้นเพราะ
ของฉัน
defeated.
มันยาวนานมากเลยล่ะ
มันเล่นง่ายขึ้นครับ
Infinite Slayer has appeared.
จะก่อนเล่นยับเยินอ่ะเซเนเทีย
เลือดของคุณมันกำลัง
Shut down. An ally has been defeated.
แต่ก่อน skill สองเล่นยากนะเซเนเทีย
เลือดของคุณ มันกำลังระอุ
ผมจะดึงดูดเลือดขึ้นขึ้นมาได้อะ แล้วปรับแบบนี้ทรงทรงค่อนข้าง
เลือดของคุณ
An enemy has been
มันกำลังระ
เล่นง่ายแต่ว่าต้องต้องต้องเล่นเทียขึ้นนะครับ
defeated.
เลือดของอะอะอะ
ถือว่าคุณปรับมาถูกทางแล้ว แพ้ทางตายตัว
อะไรที่เป็นของฉันก็เป็นของคุณเช่นกัน
โจมตี Dark Slayer
เลือดของคุณมันกำลังระอุ
บอกแล้วเล่นเลยเล่นเลย ไม่แน่นอน
An ally has been defeated.
ไม่มี stat เว้ยไม่มีไม่มี
ปฏิเสธไม่ได้หรอกนะ
An enemy has been defeated.
เลือดอสูรผลิบาน
Double kill.
โอ้โห
Your team has destroyed a tower.
เห็นไหม damage ไม่พออยู่แล้วเกม
You have been defeated.
ผมว่ามุมมองของเซเลเทีย เล่นง่ายขึ้นดีแล้วแต่ว่าต้องปรับ damage ขึ้นนะ ปรับ damage ให้มันแรงขึ้นนิดนึงอ่ะ เซเลเทียมันเบามากอ่ะแพ้ตัวทุกตัวเลยอ่ะ
An enemy has been defeated.
ฝันของฉันมันยาวนานมากเลยล่ะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย ได้เลย
เลือดของคุณมันกำลัง
โจมตี Dark Slayer รวมตัว
เล่นยากตอน
อะไรที่เป็นของฉันก็เป็นของคุณ
Has been
ปีศาจ
ถ้าไม่มี
ฆ่ากันเอง
เล่นยาก
เลือดของ
Enemy has been defeated.
จงเป็นของฉัน ซะ
You have defeated an enemy.
เลือดของคุณมันกำลังระอุอะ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 ไรที่เป็นของฉันก็เป็นของคุณเช่นกัน
Your team has destroyed a tower.
ครั้งหนึ่ง ฉันเคยมีครอบครัว
ว่าได้นะ
ปฏิเสธไม่ได้หรอกนะ
Ally has been defeated. You have defeated an enemy. Double kill. Victory.
เซนเทียเล่นง่ายขึ้น แต่ว่าอันที่เล่นยาก จุดจุดของเซนเทียจุดตายเลยเรื่อง damage มันไม่พอนะครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์รอบที่สองนะครับ ขอบคุณครับ